วิทยาลัยเทคนิคอุดรธานี เปิดรับสมัครนักเรียนนักศึกษา หลักสูตรระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส และระดับปริญญาตรี เทคโนโลยีบัณฑิต หลักสูตรระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ประเภทช่างอุตสาหกรรม เปิดทำการสอน 11 สาขางาน รับผู้จบม.3 ดังนี้ สาขาวิชาช่างยนต์ สาขางานยานยนต์ สาขาวิชาช่างกลโรงงาน สาขางานเครื่องมือกล สาขาวิชาช่างเชื่อมโลหะ สาขางานผลิตภัณฑ์ สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง สาขางานไฟฟ้ากำลัง สาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ สาขางานอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิชาก่อสร้าง โยธา สาขางานก่อสร้างและสาขางานโยธา สาขาวิชาสถาปัตยกรรม สาขางานสถาปัตยกรรม สาขาวิชาช่างซ่อมบำรุง สาขางานซ่อมบำรุง อุตสาหกรรม สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สาขางานโปรแกรมคอมพิวเตอร์ เว็บและอุปกรณ์เคลื่อนที่ สาขาวิชาเทคนิคคอมพิวเตอร์ สาขางานเทคนิคคอมพิวเตอร์ สาขาวิชาเมคคาทรอนิกส์ สาขางานแมคคาทรอนิกส์ หลักสูตรระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ประเภทช่างอุตสาหกรรม เปิดทำการสอน 16 สาขางาน รับผู้จบปวช และผู้จบม.6 ดังนี้ สาขาวิชาเทคนิคเครื่องกล สาขางานเทคนิคยานยนต์ สาขาวิชาเทคนิคการผลิต สาขางานเครื่องกล สาขาวิชาเทคนิคโลหะ สาขางานเทคโนโลยีงานเชื่อมโครงสร้างโลหะ สาขาวิชาไฟฟ้ากำลัง สาขางานไฟฟ้ากำลัง สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ สาขางานอิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรม สาขาวิชาเทคโนโลยีโทรคมนาคม สาขางานเทคโนโลยีระบบโทรคมนาคม สาขาวิชาเมคคาทรอนิกส์และหุ่นยนต์ สาขางานหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติ สาขาวิชาช่างก่อสร้าง สาขางานเทคนิคการก่อสร้าง สาขาวิชาโยธา สาขางานโยธา สาขาวิชาเทคนิคสถาปัตยกรรม สาขางานเทคนิคสถาปัตยกรรม สาขาวิชาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ สาขางานคอมพิวเตอร์ฮาร์ดแวร์ สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สาขางานคอมพิวเตอร์เกมและแอนิเมชัน สาขาวิชาคอมพิวเตอร์โปรแกรมเมอร์ สาขางานคอมพิวเตอร์โปรแกรมเมอร์ สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ สาขางานนักพัฒนาซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ สาขาวิชาเทคนิคอุตสาหกรรม สาขางานเทคโนโลยีวิศวกรรมซ่อมบำรุงอุตสาหกรรม สาขางานเทคโนโลยีวิศวกรรม อุตสาหกรรมการผลิต สาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์และซัพพลายเชน สาขางานจัดการโลจิสติกส์และซัพพลายเชน สาขางานจัดการขนส่ง หลักสูตรระดับปริญญาตรี เทคโนโลยีบัณฑิต ประเภทช่างอุตสาหกรรม เปิดทำการสอน 3 สาขาวิชา รับผู้จบปวส ต่อเนื่อง 2 ปีดังนี้ สาขาวิชาเทคโนโลยีเครื่องกล วิชาเทคโนโลยีไฟฟ้า วิชาเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ โดยรับผู้จบการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวส เข้าศึกษาต่อ 2 ปี ค่าใช้จ่ายประมาณ 50,000 บาทตลอดหลักสูตร โดยเรียนในสถาบันศึกษา 1 ปี วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 16:30 น.ถึง 19:30 น.วันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.
และฝึกงานในสถานประกอบการอีก 1 ปี สำเร็จการศึกษาหลักสูตรปริญญาตรี ได้รับวุฒิเทคโนโลยีบัณฑิต โดยสกออนุมัติและกพรับรอง กรมสมเด็จพระเทพเสด็จพระราชทานปริญญาบัตร ด่วนรับสมัครจำนวนจำกัด โดยสมัครได้ที่งานทะเบียนวิทยาลัยเทคนิคอุดรธานี เบอร์โทรศัพท์ 042 221 538 ต่อ 304 ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป อาชีวะฝีมือชนคนสร้างชาติ